ตึงนัง
อุ้ยได้เวลาเรียน สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับคุณครูแฟร้งกี้ไปอีกแล้วนะครับ วันแล้ววันนี้นักเรียนหายไปไหนกันล่ะเนี่ย
ทะดานฮะ Good morning teacher
Good morning student แล้วเด็กชายชานุนหายไปไหน
ผมไม่ทราบครับ แต่ผมรู้ว่าวันนี้มีชั่วโมงคุณครูแฟร้งกี้ ผมก็อยากจะมาเรียนภาษาอังกฤษครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณจะสะกดคำว่า accent มาก่อนนะ A C C E N T accent นี่
อ๋อ accent accent ใช่ไหมครับครู
ใช่ใช่ใช่
โอ้แล้วแล้วผมบอกว่า good morning นี่ถูกต้องไหม
ไม่ถูก
ต้องพูดว่าไงครับ
ต้องมี accent กัน
ยังไงครับ
Good morning ต้องมีเสียงเสียงขึ้นเสียงต่ำเสียงลง
อ๋อจากอีกทีนะครับยังไงครับครู
Good morning teacher อย่าลืมนะมันต้องมีเสียงขึ้นเสียงต่ำเสียงกลาง
อ๋อ Good morning teacher อ่าใช่ไหมครับครู
ไม่ใช่
เอ้าทำไมล่ะ มีเสียงสูงเสียงต่ำแล้วไง
ดูปากครูนะ
ครับ
ใกล้ไป
อ๋อ
ต้องต้องฟังไกลๆก็ฟัง
โอเคครับ
ฟังได้ไกลไป นอกจอแล้ว
อ้าว ก็ครูบอกให้ฟังไกล
<laughs> มันไกลเท่านี
ๆโอเคครับ
้
อ่ะ ไหน Good morning ยังไงนะ
Good morning teacher นี่
อ๋อ Good morning teacher โอเค ได้ไหมครับครู
ได้
อ่า แล้ววันนี้เราจะเรียนอะไรบ้างครับ
มันจะเรียน English วันนี้เราจะมา ครูจะมาให้นักเรียนตอบคำถามง่ายๆ
อ่าครับผม
สี่คำ
สี่คำนะครับ
ในภาษาอังกฤษเพราะวันนี้เราเรียน
ครับผม
English
ครับผม
คำ
yes
คำแรก box B O X box
แปลว่าอะไรครับ
ว่ากล่อง รู้จักกล่องไหม
อ๋อ รู้จักครับ เอาไว้ใส่ของ อ่า box
Oh my god
อ้าว
มันต้องมี accent
accent
เออ accent
โอ้
มันมี accent นะ
ก็ผมก็บอกว่า box ไม่ถูกเหรอครับ
ใช่ไม่ถูกเพราะมันไม่มี accent
เดี๋ยวเดี๋ยว box สะกดยังไงนะครับ
B O X box
อ๋อ box box
มันต้องมี accent
เอา accent ของ box ทำไงครับครู ไหนครูทำให้ดูด้วยครับ
box
โอ้โห
โอ้โห
เพิ่งรู้ว่า accent มันต้องออกรุนแรงแบบนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมผมผมบังตาเมื่อกี้ไม่แสบตา
อีกทีที่ครูกล่อง
box
กล่อง
box
กล่องใหญ่ใหญ่มาก
กล่อง
โอ้โหกล่องใบใหญ่จริงๆเลย โอเค
ถ้าใหญ่สุดมันต้องแบบนี้
โอ้โหโอ้โหกล่องใหญ่จริงๆครับครู เดี๋ยวผมลองบ้างนะ
อืม
อืม B O X อืมอืมอืมบอก <laughs> ใช่ไหมครู ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องอย่างนี้ถูกต้องเลยแต่ตรงที่ไม่ถูกต้องก็คือครูกระเด็น
อ้าวก็กล่องไงกล่อง กล่องก็อืมบอก
เอาจริงดิล้อเล่นครูเหรอ
<laughs> โอเค เปล่าครับ ก็ทำทำตามแบบครูไง แล้วคำต่อไปอะไรครับ
โบ รู้จักโบไหม
โบ โบสะกดยังไงครับ
B O W L โบ
B O W L โบ L ยังไงนะครู
L
ฮะ อีกทีนี้
L L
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 L L
อ๋อต้องต้องเรียกมาด้วยเหรอครับ
ใช
ไหนอีก่ทีช้าๆดิ L ช้าๆดิ
L
ช้าๆดิ L
L
อ๋อ อีกทีที่ครู
L
L L L แหละทุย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  B อะไร โบสะกดยังไงครูโบ
B O W L
แล้วต้องออกเสียงไงครับ โบเงี้ยโบอย่างงี้ป่ะโบ
ไม่ไม่ไม่มันต้องมี
ออกยังไงครับ
accent
อ๋อ accent ยังไงครับ
โบ
เอ้าคุณครูโอ้โหแสดงว่า
accent ครูชัดมากเลย
ต้อง accent B O W L
นี่เดี๋ยวนี้เลย
เออเอออืมอืมอืมโบโอ้โหใช่ไหมครู
ใช่
ไหนกล่องนะกล่อง
Box
อื้อหือกล่องกล่อง
box box
กล่องกล่องกล่อง
box box box
กล่องกล่องกล่องชาม
box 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 โบ
ครูครับ ผมว่าเสียงแบบนี้คุ้นๆในหนังผีนะ
อ่ะเหรอ
<laughs> ใช่ โอเค box box กับบูอ่า มีคำอื่นไหมครับครู
มี
อะไรครับ
ink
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 oh my god
ink ink แปลว่าอะไรครับ
มันต้อง
ink สะกดยังไงแปลว่าอะไรครับ
แปลว่าหมึก
แปลว่าสะกดยังไงครับ
I N K ink
I N K ink
อ้าวไม่มี accent อีกแล้ว
อ้าว ก็คุณครูสอนดิครับ accent ยังไงครับ ink เนี่ย
ink
ฮะ มันต้องเสียงสูงไหม
เอ๊ะมันมีอี
โอ้โห อิง อิง
เสียงต่ำเกินไปหรือเปล่า
อิง ใช่ไหมครู
เสียงต่ำเกินไปหรือเปล่า
I N K
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หล่นเมื่อกี้นี้
อิง ใช่ไหมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
อะไรยังไงครับยังไงครับครู โอ้โห โอ้โห น่ากลัวมากเลย อ่ะโอเค I N K E E E อิง โอ้ สนุกดีฮะ เอ๊ะเรียนภาษาอังกฤษกับคุณ teacher แฟร้งกี้นี่สนุกเหมือนกันฮะ อ่ะคำต่อไปครับครู
คำต่อไป hair
ฮะ
hair
hair hair แปลว่าอะไรครับ
ผม
สะกดยังไงครับ
H A I R hair
H A I R hair
Oh my god ไม่มี accent อีกแล
อ้าวแล้วต้องทำไงครับครู
้ว
ไหนคุณลองทำใกล้ๆกล้องสิ นี่ โอ้โห ฟังไม่เหมือนเสียงคนเลย H A I R คุณครูเถอะไปหน่อย ผมบังครูเนี่ยครูเถอะไปอีกหน่อย เออ ไม่เถอะไปอย่างนี้ดิ
อ๋อ
อ่า โอเค โอเค ขอทวนนะครู กล่อง
Box
ผม ชาม
Bowl
หมึก
Ink
หมึกหมึก
Ink Ink
กล่อง
Box
กล่อง กล่อง ชาม
Box Box Bowl
ผม หมึกหมึก
Ink Ink
หมึกหมึกหมึก
Ink Ink Ink
<laughs> เออ เออ เพิ่งรู้ว่าภาษาอังกฤษนี่ถ้าเรียนให้สนุกก็สนุกได้นะครับ คุณครับ ทบทวนศัพท์สุดท้ายสี่คำสิ อันแรก box สะกดยังไงครับ
B O X box
ต่อไป bowl
B O W L bowl
ink
I N K ink
โอ้โห คำสุดท้ายคือ อะไรนะ
H H
hair hair
H A I R
โอ้สงสัยต้องลาแล้วหมดชั่วโมงแล้วคุณครูเป็นบ้าไปแล้วครับโอ้โหสนุกมากเลยครับครูเดี๋ยวคราวหน้าผมขอมาเรียนใหม่ต่อได้ไหม
เช็ดเลือด ได้
ผมไม่ให้เด็กชายชาญวุฒิมาเรียนแล้วผมมาเรียนแทนนะโอเค
เออแต่ว่าไปตอนที่ครู ตอนที่เด็กชายชานุเรียนกับครูก็สนุกนะ
อ่าแล้วเรียนกับผมสนุกไหมครับ
โอ้อันนี้มากกว่าเลย
<laughs> เอาแล้วสงสัยจะต้องพบกับผมแล้วก็ teacher แฟรงกี้กันทุกคลิปแล้ว
ไม่ต้องหัวแล้วเลยหมั่นไส้มานานแล้ว
<laughs> อิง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 
โอ้โห ไม่ใช่หมา
<laughs> เอา
นี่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 
ผมผมกำลังเอาอิงแต่คุณทำเสียงอิงสูงอิง เสียงเสียงสูง อิงอิง
ไอ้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 แล้วก็
<laughs> โอเค
โบ
<laughs> โอ้โห โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาขอลาไปก่อนแค่นี้นะครับ คราวหน้าเจอกันใหม่ครับอย่าลืมครับอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันนะครับ วันนี้สำหรับวันนี้ goodbye thank you teacher บู บับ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 แฮ่ แฮ่อิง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  โอ้สนุกจริงๆเลย bye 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 สวัสดีครับ
โบ
ไปดีกว่า
เอ้าโรงเรียนหาย กลับไปก่อนอีกแล้ว เหมือนเหมือนเหมือนครูตอนที่ครูเรียนกับเด็กชายชานุชเลย สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืม คอมเมนต์มาบอก ก็คอมเมนต์มาตั้งชื่อให้เพื่อนของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
Good
Goodbye
Goodbye.
Goodbye โอเค.